กระบะห้าคันมีทั้งแคปมีทั้งสี่ประตูมองหาอยู่เข้าไปดูรายละเอียดในคลิปครับ
ไม่โอนเงินทุกกรณี ก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ
กระบะไฮลักซ์ไทเกอร์ สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี รถปี สองพันสี่ ครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องดีช่วงล่างแน่นเก็บงานให้แล้วภายในเรียบร้อยเบาะหนังทำมาใหม่กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้า พวงมาลัย power แอร์เย็นสีสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่งทำมาใหม่ ขายเงินสดเท่านั้นเล่มครบพร้อมโอนรายละเอียดอื่นๆสอบถามได้เจ้าของว่างั้นนะครับก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับแล้วก็ไปสอบถามรายละเอียดผ่านวิดีโอคอลกันนั่นแหละครับตรวจสอบรถผ่านวิดีโอคอลและก็ขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลกันนะครับเสร็จแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ แปดหมื่นแปดพัน บาทก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับต่อรองเสร็จค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังตามสัญญากันนะครับ รถคันนี้อยู่กรุงเทพมหานครครับสนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปได้เลยนะครับ Mitsubishi Strada สี่ประตูรถปี สองพันห้า ครับ เป็นรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงครับคันนี้เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลเครื่องยนต์ สี่ ดี ห้าสิบหก ทนทานสุดประหยัด เกียร์ธรรมดาเดิมบางเกียร์ช่วงล่างดี แอร์เย็นภาษีเมษาปี หกแปด นะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับดูว่ามีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วก็ขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลครับจากนั้นค่อยไปดูรถตัวจริงกันครับ รถอยู่แถวบางบัวทองนนทบุรีครับคันนี้ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ ต่อรองกันเสร็จค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ท่านไหนสนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้ก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงครับผมหามาให้ชมเท่านั้นเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ กระบะ Nissan Frontier สามจุดศูนย์ รถปี สองพันห้า ครับ เครื่องดีเซล เกียร์ธรรมดา เครื่องแห้งๆ ขับดี แอร์เย็นฉ่ำ ไม่เคยน้ำท่วม ไม่มีชนหนัก ภาษีไม่ขาด เล่มพร้อม นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ รูปภาพก็ลงไว้ไม่เยอะ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ มีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง ขอดูเล่มด้วยครับ ดูเสร็จค่อยไปดูรถตัวจริงกันนะครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันเลยนะครับ รถอยู่แถวเซ็นทรัลชลบุรีครับ คันนี้ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ Toyota Tiger Sport Cruiser สองจุดห้า อี สี่ ประตู รถปี สองพันสาม ครับ เครื่องยนต์ดีเซล Common Rail สองจุดห้า เทอร์โบโรงงาน เกียร์ธรรมดา มีเบรก เอ บี เอส สีสันตามสภาพหน้าหลังเดิมไม่มีชนหนัก เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีคัสซีสวยเดิมไม่ผุไม่ดาม ล้อแม็กยางดีสี่เส้นยางอะไหล่อุปกรณ์ครบ แอร์เย็นเครื่องเสียงมีฟัง กระบะสวยมีแม็กไลเนอร์ ภายในสะอาดกระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ภาษีปี หกแปด ครับ คันนี้รถพร้อมใช้เล่มเอกสารพร้อมโอน คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ แปดหมื่นแปดพัน บาท ขายเงินสดอย่างเดียวครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันดูครับ ตรวจสอบว่ามีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันนะครับ ไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วน ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ รถอยู่บางใหญ่นนทบุรีครับ คันนี้ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดู Toyota Vigo Extra Cab สองจุดห้า จี รถปี สองพันเจ็ด ครับ เป็นตัวท็อปนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซล Common Rail สองจุดห้า เทอร์โบอินเตอร์โรงงาน เกียร์ธรรมดา Airbag เอ บี เอส มี สีสันตามสภาพ หน้าหลังเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างดี คัสซีสวยเดิมไม่ผุไม่ดาม กุญแจ Immobilizer รีโมทเซ็นทรัลล็อก แอร์เย็นเครื่องเสียงมีฟัง ภายในสะอาด กระบะสวยมีแม็กไลเนอร์ ล้อแม็กขอบ สิบแปด สวยๆ ยางดีสี่เส้น ยางอะไหล่อุปกรณ์คู่มือครบ กระจกไฟฟ้าพับปรับข้างไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ภาษีปี หกแปด รถพร้อมใช้เล่มพร้อมโอน เขียนอย่างนี้คุ้นไหมครับ เหมือนกับคันที่แล้วครับ คล้ายๆกัน สรุปก็คือคันนี้กับคันเมื่อตะกี้นี้เป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ สนใจก็ไปดูได้ทีเดียวทั้งสองคันครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ขายเงินสดอย่างเดียวครับ รถอยู่แถวบางใหญ่นนทบุรีเหมือนกันครับ เบอร์โทรก็เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามนั้นกันเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นครับ ช่วงบอกทริค เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Toyota Vigo Extra Cab สองจุดห้า จี ที่เป็นเกียร์ธรรมดากันนะครับ ในเมืองอัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง กิโลลิตรครับ นอกเมือง สิบสี่ถึงสิบหก กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็คือ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลลิตรครับ อันนี้เป็นอัตราสิ้นเปลืองตามมาตรฐานของโรงงานนะครับ เอามาใช้จริงก็คงจะต้องลดไปประมาณ หนึ่ง กิโลลิตรครับ ก็เก็บข้อมูลเอาไว้ไปเปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่นๆ เพื่อเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกซื้อรถกันดูครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และถ้าต้องการให้กำลังใจช่องมากกว่านั้น เพียงกดปุ่มสมาชิกได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับ กดยกเลิกได้ตลอดครับ ขอบคุณมากๆนะครับ